Over Top Up บริษัทเติมเกมมือถือราคาถูก ทางร้านมีบริการเติมเกมมือถือมากมาย และยังมีบริการเติมเกม Valorant ใช้เพียง Riot ID เท่านั้น สามารถแอดไลน์ได้เลยที่ @over_topup ว้าว สะดวกปลอดภัย เติมง่าย เติมไว ไอ้ยะ
ทำไมพี่บูมโดนเรียกว่าหมาแก่ มันเป็นฉายาแบบอดีตแบบนักฆ่านะเลือดเย็นอ่ะกวาดแชมป์มาไม่ถ้วน และปัจจุบันเขาแบบวางมือไปแล้วอะไรแบบเนี้ย กูหาความหมายของคำว่าหมาแก่ก่อน หมาแก่คือพวกคนแก่หัวงูที่จ้องจะงาบเด็ก วิธีการเข้าหาลุ่มล่ามกระลืมกระเลี่ย แบบหมาหยอกไก่ คุยเฮียหมาแก่พ่อมึงอะไรอย่างนั้นน่ะ
It begins.
One enemy.
What?
One enemy remaining.
โอ้ย
เอาดีพี่200คิว
One enemy remaining.
เอาอยู่แล้วผมอะ
One enemy remaining.
เอาอยู่แล้วไอ้สัตว์
One enemy remaining. Last player standing. One enemy remaining.
One B man, hopping, hopping, don't play the
Spike down B.
Okay, yellow. Yellow, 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 yellow.
Last player standing. Spike down. One enemy remaining.
Libertiiz ขอบคุณมากครับ ถ้าจะทำคลิปก็นะครับ เต็มที่เลยยำได้เต็มที่เลยตามสบาย ไม่เอาฮาจริงจัง ตลกมามากพอแล้ว วงการนี้อย่าเห็นกูเป็นตัวตลกไปแล้ว เจอผมแน่ แต่แล้วโอ้โห นี่สกอร์ใหม่ผมเลยเนี่ย นี่กระสุนกงจักรกูเป็นไง
Last player standing. Last player standing.
Spike.
เอา
จบ
Last player standing.
Okay, what's
3 2 1
2 เดือนแล้วแหวว
ว้าย ฮะ เฮ้ย
เฮ้ยหนูปิดตำนานแล้ว มีวัน
Player standing.
ตายเอาเฮ้ย
Last player standing. Spike down. Spike down A. One enemy remaining.
บูมมึงอายุเท่าไหร่แล้ววะกูกำลังขึ้นม.1อยากเป็นเพื่อนกับมึงว่ะ
แล้วยังไง วายครับ
พี่บูมอันนี้สาระ ปอกหมอนใช้มีดอะไรปอกกับพี่
7-6 ได้
โอ้นะครับพี่บูมขอโทษนะครับเด็กๆ
สวัสดีครับ น่ารักไหม